อันธยา ฮัท อาวุธลง ทั้งหมดนั่ง
เงียบเงียบ ถอดหมวก เคารพ ขอน้อมนบ บาทบง พระทรงศรี พระบาทมงกุฎเกล้า จอมเมารี ทรงปราณีก่อเกือ ลูกเสือ มา ทรงอุตสาห์ อบรม บ่มนิสัย ให้มีใจรักชาติ ศาสนา ทรงสั่งสอน สัมภกิจ วิทยาเป็นอาภาผ่องพุทธ วุฒิ ไกร ดังดวงจันทราทิตย์ ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มภพ ศพ สมัย พระคุณนี้ จะสถิต สนิทใน ดวงหทัยถวยราช ไม่คลาด เออ
สวมหมวก ทั้งหมดตรง
มีตรงแล้วมีโอ้ยโอ้ยอยู่นี่เนาะ
ระเบียบพัก
วันนี้นะครับเป็นวันราชสดุดีของรัชกาลที่ 6 ท่านเป็นคนที่สั่งสอน ให้คนไทย
ฟังฟังฟัง
รักชาติ เกิดการรักชาติการเสียสละเพื่อประเทศชาติ แล้วก็วันนี้หลังจากนี้ไปเราก็จะ เดินทางไกล ในการเดินทางไกล ก็จะมีทั้ง เดินสองแบบขึ้นรถแล้วก็เดินด้วยเท้า แต่บาง ลูกเสือสำรองจะได้เดินนิดเดียวส่วนมากจะได้ขึ้นรถ กิจกรรมการเข้าค่าย ของโรงเรียนเรา จะเข้าค่าย ปลายเดือนธันวาคมปีนี้ นอกสถานที่ ไม่ใช่ในโรงเรียน วันนี้เราอาจจะเห็นสถานที่ที่เราจะไปเข้าค่าย ที่จะไปนอนค้างคืนจะเห็นวันนี้แหละว่านอนอยู่ตรงไหน อย่างนั้นกิจกรรมการเข้าค่ายหลังจากเข้าค่ายเสร็จแล้วผอ.ก็จะให้ปิดโรงเรียน ปิดปีใหม่เลย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ หลังจาก เดือนธันวาเสร็จแล้ว ต้นเดือน ปีหน้านะพูดไทยเนาะปีหน้าก็จะเป็นการแข่งขันกีฬาของเทศบาล หลังจากแข่งขันกีฬาเทศบาลเสร็จแล้ว ก็จะแข่งขันกีฬากลุ่มบ้านตัวหนึ่ง แล้วก็จะมีกีฬาอำเภอต่อไป อย่างนั้นกิจกรรมการเข้าค่ายของเราก็จะให้เสร็จ ภายใน ปีนี้ ให้เสร็จภายในปีนี้หลังจากตรงนี้ไปแล้วก็ หลังจาก สัปดาห์นี้ไปสัปดาห์หน้าฝาก ลูกเสือเนตรนารีให้แต่งชุดมาผอ.จะ แบ่งผู้กำกับให้เข้าสอนการเปิดกองการปิดกอง การ ออกฐานต่างๆเพราะว่าเวลาไปเข้าค่ายเราจะไปประมาณ 3-4 โรงเรียน อยู่ด้วยกัน 3-4 โรงเรียนเมื่อมี 3-4 โรงเรียนก็มีการแข่งขัน ค่ายโรงเรียนนั้นค่ายโรงเรียนนี้โรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้การจัดค่ายเป็นยังไง ตรงนั้นแหละคือสำคัญแล้วก็แสดงละคร ก็ให้โรงเรียนละ2 เรื่อง ไม่แน่ถ้ามีเกิน4 โรงเรียนถ้าดึกก็จะให้โรงเรียนละ1 เรื่อง ก็เอาเด็กๆก็เปลี่ยนบรรยากาศการเข้าค่ายสิ่งที่ฝากตรงนี้ก็คือโดยเฉพาะลูกเสือสามัญป.4 ป.5 ป.6 ที่จะนอน พักแรมต้องไปหาเต็นท์ ส่วนตัว เอาแบบส่วนตัวเลยเนาะ ไปหาใครไม่มีรีบบอกครูประจำชั้น แต่หายังไงก็ประมาณวันที่27 28 29ช่วงนี้แหละ30อย่างนี้แหละช่วงนี้ธันวาคมนะครับไปหา เราเข้าค่ายเสร็จแล้วเราจะได้